สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ ก็ ชั่วโมงนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนต่อนะคะต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราสร้างแบบตัวกระเป๋านะคะ ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าและชิ้นหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คืออันนี้คือชิ้นหลังนะคะ ส่วนตัวนี้คือชิ้นหน้านะคะ หลังจากที่เราสร้างแบบสองชิ้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็สร้างแบบตัวฐานที่เป็นตัวสานลายบนตัวกระเป๋า ซึ่งเป็นการตกแต่งชิ้นงานนะคะ บนตัวกระเป๋าอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ แต่นี้เราไปเช็คชิ้นงานกันก่อนนะคะ ว่าหลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราสร้างแบบมีอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะ อันนี้คือตัวกระเป๋านะคะ ตัวกระเป๋าชิ้นหลังนะคะ ตัวนี้หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็น เราวัดความสูงตัวกระเป๋าขึ้นมาเจ็ดนิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระเป๋า ชิ้นหน้านะคะ ซึ่งมาร์กตำแหน่งแนวซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เราก็ไปวาดหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นสองชิ้นตัวนี้นะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็ไปวาดหนัง และประกอบซิปตัวนี้ นะคะ อย่างละหนึ่งชิ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวครูให้ดูชิ้นงานนะคะว่าหลังจากที่เราสร้างแบบตัวนี้แล้วเนี่ย นะคะ เป็นชิ้นงานไหนกันบ้างนะคะ อันนี้ตัวกระเป๋าชิ้น ชิ้นหลังนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวกระเป๋าชิ้นหน้า ซึ่งประกอบซิปเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อจากนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนการประกอบนะคะ ชิ้นส่วนที่เป็นตัวสานลายนะคะ ก็คือตัวนี้ที่หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราสร้างแบบตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สกัดนะคะ เป็นแนวเส้นของหนังออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราสานลายนะคะ ชิ้นงานตัวนี้ไปวาดหนังนะคะ แล้วก็ตัดหนังเพิ่มมานะคะ คือแนวตัวนี้นะคะ ความยาวเส้นหนังที่ตัวคาดตัวนี้นะคะ ก็คือเท่ากับตัวนี้นะคะ ประมาณ สี่นิ้วครึ่งหรือห้านิ้วเผื่อไว้ได้เลยนะคะ ส่วนความความกว้างของหนังที่จะมาลอดอยู่ด้านสอดนะคะ ตัวที่เป็นตัวสานลายตรงนี้นะคะ สามารถนะคะ ตัดความกว้างได้ตามชอบนะคะอันนี้ นะคะ ความยาวก็คือสั้นสุดนะคะ ก็คือเท่ากับ ความสูงของชิ้นงานตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราสานลายตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเก็บนะคะ หัวท้าย โดยการใช้กาวเชื่อมจุดนี้นะคะ ส่วนตัวนี้สังเกตนะคะ เราก็จะเจียนนะคะ เจียนขอบเสร็จแล้วก็ทากาวติดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาทากาวติดปุ๊บเนี่ย ส่วนที่เกินมาลักษณะนี้นะคะ ให้สาตัดออกนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราสานลายตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือชิ้นงานตัวนี้นะคะ แบบแพทเทิร์นวาดหนังนะคะ สานลายตัวนี้ก็จะไปสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะ โดยที่นำตัวที่เป็นตัวสานลายตัวนี้นะคะ ประกอบเข้ากับตัวกระเป๋านะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็ตัวกระเป๋าชิ้นชิ้นหน้านะคะ ที่เราประกอบซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะ การประกอบชิ้นงานเนี่ยครูจะให้ตัว ขอบตัวนี้นะคะ ตัวนี้เสมอกับขอบที่หลังจากที่เราตัดซิปเรียบร้อยแล้วนะคะฉะนั้นเวลาวางก็จะอยู่ลักษณะนี้อ่ะเดี๋ยวครูวางคร่าวๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตำแหน่งที่ เราจะประกอบก็คือประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวครูขีดนะ ด้านนี้นะคะ สังเกตตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้คือส่วนที่ จะเป็นตัวที่เราประกอบชิ้นงานนะคะ อันนี้นะคะ ลวดลายก็อยู่อยู่ตามนี้นะคะ อ่ะชิ้นงานก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือตัวสานลายที่เราจะประกอบเข้าตัวกึ่งกลางชิ้นงานนะคะ ฉะนั้นพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ ชิ้นงานที่สำเร็จเรียบร้อยตัวนี้คือ pattern นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปดูค่ะ ชิ้นงานตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ที่เรา ตัดหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประกอบซิปนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวนี้นะคะ แล้วนำตัวที่เป็นตัวสานลายนะคะ ประกอบเข้ากับตัวกระเป๋าชิ้นหน้านะคะ สังเกตนะคะ แนวกึ่งกลางชิ้นงานนะคะ ตัวนี้ยังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการวางนะคะ ชิ้นงานเราจะอยู่กึ่งกลางชิ้นงานตรงกันนะคะ เวลาวางปุ๊บเนี่ยสังเกตนะคะ การวาง pattern ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราใช้ตัวนี้วางนะคะ วางจากจุดตัวนี้ นะคะ เวลาวางปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมติบางคนบอกว่าเวลาวางอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันไม่เสมอกันอ่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่วางแนวตัวนี้นะคะ สองข้างเท่ากันลักษณะนี้เนี่ย เราจะใช้ตุ๊ตุนะคะ เป็นตัวเบรกนะคะ เพื่อจะไปโยงเส้นตัวนี้ เพื่อจะได้รู้ตำแหน่งการทากาวนะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ใช้ pattern ตัวนี้นะคะ วางตามแนวเส้นตัวนี้นะคะ ให้มันเสมอขอบนะคะ ขอบบนขอบล่างตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ให้ใช้ตุ๊ตุเบรกนะคะ มุมตัวนี้ อาจจะอยู่มุมอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ มุมล่างก็ได้ มุมตรงนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ ก็จะได้สี่นะคะ สังเกตนะคะ ครูก็ให้เจาะรูตรงนี้นะคะ ด้วยตุ๊ตุเบอร์สิบสองนะคะ สองข้าง แต่ว่าสองข้างเนี่ยมันเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจาะเนี่ย เราจะเจาะแบบสันทบนะคะ โดยที่ให้สาพับนะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วให้เจาะไปพร้อมกับตัวนี้นะคะ เจาะพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเวลาเจาะออกมาปุ๊บเนี่ย เราจะได้ตำแหน่งข้างหลังด้วยนะคะะตอนนี้ครูก็จะไปเจาะตัวนี้โดยใช้ตุ๊ตุเบอร์สิบสองนะคะ ตอนนี้ นะคะ เจาะมุมในนะคะ ตัวนี้ มุมด้านนี้นะคะ เพื่อจะเป็นตัว mark ตำแหน่งที่เราจะไปวางตัวสานลายนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ ตัวนี้ สังเกตนะคะ เราจะมีสี่จุดตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาสี่จุดตัวนี้นะคะ ไป mark ที่ชิ้นงานนะคะ ตัวกระเป๋าของเรานะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะวางนะคะ ตามตำแหน่งตัวนี้นะคะ เราจะ mark สี่ สี่จุดตรงนี้ออกมาโดยใช้ปากกาวาดหนังนะคะ วาดนะคะ วาดตัวนี้มานะคะ วางให้มันเสมอกันก่อนนะคะ ถึงกลางชิ้นงานนะคะ ตรงกลางแล้วก็ mark ตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะ เราจะได้สี่จุดตรงนี้มา เราก็โยงเส้นนะคะ เพื่อจะได้รู้ตำแหน่งการวางชิ้นงานนะคะ ตัวนี้ สังเกตนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ให้นักศึกษาใช้ปากกาวาดหนังนะคะ ลากเส้นคร่าวๆนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ นะคะ จะได้เส้นนี้มานะคะ ตัวนี้คือตำแหน่งที่เราจะวางชิ้นงานตัวนี้ ตัวสานลายที่อยู่ลักษณะนี้นะคะ แนวเส้นนะคะ แนวเส้นสองข้างจะเป็นตัววัดค่ะนะคะ เวลาเราวางตรงนี้เนี่ยจะได้ตรงตามแนวเส้นนะคะ เนื่องจากว่าเวลานักศึกษาถักเนี่ยนะคะ นักศึกษาสานลายตัวนี้เนี่ยบางทีการดึงตรงกลางแน่นไปนะคะ จะทำให้ขอบตัวนี้ย่นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทากาวติดตัวนี้ปุ๊บเนี่ย บางทีขอบตัวนี้มันจะเบี้ยวนะคะ มันไม่ตรง เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวขอบนะคะ แนวเส้นที่เราขีดสองเส้นเมื่อสักครู่นะคะ เป็นตัววางแล้วก็ทากาวเป็นตัวขอบเขตนะคะ ขอบเขตการทากาวนะคะ แล้วจะเป็นขอบเขตที่เราจะวางชิ้นงานตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนนะคะ การ ทากาวเชื่อมชิ้นงานนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เราก็จะทากาวนะคะ แต่การทากาวเนี่ยสังเกตนะคะ ตอนนี้ฝั่งนี้ครูยังไม่ได้เก็บนะคะ ครูก็จะเก็บตากาวตัวนี้เข้าไปในชิ้นงานตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เก็บแบบลักษณะนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะะแต่เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะะตอนนี้ครูก็จะเริ่มการทากาวนะคะ ด้านนี้นะคะ ครูจะเก็บรายละเอียดตัวนี้โดยการใช้ใช้กาวนะคะะตอนนี้เราก็ใช้กาวตัวนี้นะคะ กาวเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นกาว ของเครื่องหนังนะคะ หรือนักศึกษาท่านไหนที่มีกาวลักษณะต่างๆ ก็สามารถใช้ได้นะคะ อาจจะเป็นกาว กาวญี่ปุ่นนะคะ กาวขาว กาวซังกาวนะคะ กาวกับกาวที่เป็นกาวดูปองนะคะ กระป๋องเขียวหรืออะไรก็ก็ได้นะคะ ของเครื่องหนังสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นักศึกษาเรียนออนไลน์เนี่ยนะคะ บางทีอาจจะไม่มีกาวยี่ห้อนี้ สามารถใช้กาวยี่ห้ออื่นทดแทนได้ไหม นะคะ ก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าการใช้เนี่ยนักศึกษาต้องระมัดระวังนะคะ ซึ่งกาวบางชนิดเนี่ย เวลาเราทานะคะ หนัง เนี่ยบางทีมันจะลอกนะคะ เนื่องจากว่ามันมีความหนืดเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ การทากาวนะคะ นักศึกษาก็ต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะฉะนั้นให้ทากาวเฉพาะบริเวณที่เรา จะประกอบกาวเท่านั้นนะคะะตอนนี้ครูก็จะไปเก็บรายละเอียดนะคะ ซึ่งเก็บปลายตัวนี้ก่อนนะคะ ปลายตัวนี้เพราะเพราะตอนนี้ครูจะไม่ได้เก็บตัวนี้นะคะ ตอนนี้ครูก็ทากาวตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทากาวนะคะ ขอบด้านข้างนะคะ ทาเข้าไปประมาณหนึ่งสีนะคะ ตอนนี้นะ ทากาวเข้าไปประมาณหนึ่งสีนะคะ ทากาวรอก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อย ค่อยไปประกอบชิ้นงาน ด้านนี้ทาให้เรียบร้อยนะคะ ทาทั้งหมด ส่วนด้านนี้ทาเต็มที่เป็นตัวยื่นมาประมาณหนึ่งนิ้วตัวนี้นะคะ สังเกตการทากาวนะคะ ครูจะทากาวขอบขอบนะคะ โดยรอบนะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือทากาวบริเวณที่ไม่ใช่ลายถักนะคะ เพราะด้านนี้เราจะประกอบแล้วก็ตอกเย็บขอบด้านข้างนะคะ อ่า ตัวนี้ทากาวเสร็จนะคะ เราก็จะมาทากาวด้านนี้นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เราก็ทากาวขอบเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ที่เราจะประกอบนะ หรือถ้านักศึกษาบอกว่าถ้าสมมติว่าอัดกาวเต็มได้ไหมได้ค่ะนะคะ แต่ว่ามันจะได้ไม่เห็นนะคะ อ่ะ ตอนนี้ อัดกาวยาวเลยก็ได้ เผื่อนักศึกษาบอกว่าทากาวง่ายกว่าไหมนะคะ ทากาวเท่ากับนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ถ้าสมมติว่าเราทากาวพวกนี้นะคะ มันจะช่วยยึดให้กาวที่เป็นตัวสานลายพวกนี้ติดแน่นนะคะ แต่ถ้านักศึกษาท่านไหนที่จะโชว์ลายข้างในนะคะ โดยอาจจะใช้ผ้าที่อยู่ข้างในให้เห็นลวดลายนะคะ ลายถักตัวนี้เด่นขึ้นนะคะ สามารถนะคะลองชิ้นงานที่เป็นสีนะคะ สีที่แตกต่างจากตัวนี้อาจจะเป็นสีขาว สีเดี๋ยวเดี๋ยวครูเอาตัวอย่างหนังที่เป็นสีสันนะคะ วางปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นลายลายสานของเราชัดขึ้นนะคะ อ่านะคะ ในกรณีที่นักศึกษาท่านไหนที่จะโชว์นะคะ โชว์ลายที่มันเด่นชัดขึ้นนะคะ สามารถใช้หนัง ที่สีที่มัน แตกต่างจากหนังที่เราวางนะคะ สมมุติว่าครูใช้สีแดงวางลักษณะนี้นะคะอ่าตัวนี้นะคะ ครูวางลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะเห็นลวดลายตัวที่เป็นลายถักตัวนี้เด่นชัดขึ้น ตัวนี้นะ แต่ถ้านักศึกษาใช้หนังพวกนี้ลองเนี่ยนะคะ ก็จะไปลองอยู่ข้างในนะคะ ลองอยู่ข้างในนะคะ เว้นขอบหนึ่งสี่ แต่ว่าเราไม่ต้องทากาวหมดเหมือนครูนะ ก็คือเว้นตรงกลางไว้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ประกอบ นะคะ ประกอบกาว ประกอบหนังที่เป็นตัวสีแดงลองอยู่ข้างในก่อนนะคะ สมมติว่านักศึกษาท่านไหนที่จะลองนะคะ ก็คือทากาวติดตรงนี้นะคะ หาเข้าไปหนึ่งสีประมาณนี้ที่ครูขีดนี่นะ อันนี้คือหนังที่เราจะจะลองเพื่อ เพื่อประกอบ ให้เห็นลวดลายนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ นักศึกษาก็ประกอบตัดหนังให้มันเล็กหนึ่งสีโดยรอบนะคะ แล้วเอามาประกอบเข้ากับตัวที่เหมือนที่ครูรายงานตรงนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่อยประกอบหนังสีแดงเข้าไปบริเวณนี้นะคะ แล้วถึงจะเอาตัวนี้โชว์ขึ้นมาประกอบไปลักษณะนี้นะคะ มันก็จะเห็นสีแดงโผล่ขึ้นมานะคะ อันนี้นะ อ่า ก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าอ่ะชิ้นงานตัวนี้ครูจะประกอบนะคะ หนังตัวที่หนุนอยู่ข้างในแล้วกันนะคะ ให้นักศึกษาดูเผื่อว่านักศึกษาจะได้ อ่าดู ให้มันแตกต่างจากใบที่แล้วนะคะ คือถ้าสมมติว่าใครไม่เอาตัวนี้ตกแต่งนะคะ เราก็ทากาวตัวนี้แล้วก็ประกอบลักษณะนี้ไปได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็ตัดให้มัน อ่าเท่าเลยนะคะ ตัวนี้ นะคะ เสร็จแล้วค่อยตัดตัวนี้ออกมานะคะ อ่าโอเคนะคะ สมมติว่าอันนี้เดี๋ยวครูจะไปตัดหนังนะคะ ขนาด เล็กกว่าแบบนะคะ หนึ่งสี่โดยรอบนะคะ ก็ประกอบเข้ากับตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวครูจะสีแดงวางข้างในนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้เรามาดูนะคะ ชิ้นงานที่ครูจะใช้หนังนะคะ รองอยู่ข้างในเพื่อให้ลวดลายนะคะ ที่เราสานลายเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะตัดนะคะ ให้เล็กลงเหมือนกับที่ครูแรงเงานะคะ หนึ่งสี่โดยรอบนะคะ แล้วก็ทากาวนะคะ เสร็จแล้วด้านนี้ทากาวหมดนะคะแต่ก็ติดนะคะ ให้อยู่ตรงกลางลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ส่วนเกินตัวนี้เดี๋ยวเราก็ไปตัดออกนะคะ ด้านนี้มีกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนส่วนตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ทากาวตัวนี้เพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเวลาสานลายลายเราอาจจะให้มันติดขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้ อันนี้นะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ รอกาวแห้งนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็ทาเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ ด้านนี้ด้านหน้านะคะ แล้วมาประกอบนะคะ โดยที่เวลาประกอบนะคะ จุดกึ่งกลางนะคะ เราจะต้องติดนะคะ ตัวนี้ให้มันตรงกันนะคะ อันนี้ เพราะฉะนั้นเวลาติดเนี่ย เราก็จะติดอยู่ตามแนวเส้นนะ หนังมันมีความยืด เพราะเวลาติดเนี่ย มันจะได้ตรงค่ะ ดึงให้มันตามแนวเส้นนะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเวลาเราติดหัวท้ายวางปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้หนังเราไม่เรียบนะคะ ตัวนี้เราก็ดึงนะคะ ให้โดยที่สังเกตนะคะ เวลาวางเนี่ย ตัวนี้มันจะตรงนะคะ เท่ากับไม้บรรทัดที่เราวางนะ ตัวนี้นะคะ นะคะ นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็ค้อนทุบตัวนี้เบาๆนะคะ อ่ะ สังเกตนะคะ เวลาเราติดพวกนี้ อ่ะ สมมติว่านี่มัน ขยับเข้าไปนะคะ เนื่องจากว่าเราดึงแน่นไป มันก็ทำให้ตัวนี้ไม่ตรงนะคะ อ่ะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานนะคะ ประกอบ สังเกตนะคะ จะมีหนังสีแดงนะคะ เราจะเห็นลายตัวนี้ชัดขึ้นนะคะ เราสามารถเพิ่มพวกนี้ได้นะคะ ส่วนตัวนี้ส่วนที่เกินตัวนี้นะคะ ให้สาตัดออกนะ ให้เรียบนะคะ เท่ากับตัวนี้นะคะ เราก็จะตัดตัวนี้ออกนะคะ สังเกตนะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ ขอบตัวนี้ก็จะชิดขอบนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ หลังจากที่เราได้ชิ้นงานตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้สาตอกเย็บสองข้างนะคะ ก็คือข้างนี้นะคะ หนึ่งเส้นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ ค่ะ ด้านนี้นะคะ หลังจากที่ เราตอกตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ เย็บด้วยวิธีการเย็บแบบด้นถอยหลัง หรือสองเข็ม หรือวิธีการเย็บต่างๆที่นักศึกษาถนัดนะคะ ก็สามารถเลือกใช้ให้มันเหมาะกับชิ้นงานนะคะ อ่ะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตอกนะคะ ด้วยซี่ตอกนำนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็จะสู่การตอกนะคะ ตอนนี้ครูก็จะใช้ซี่ตอกนะคะ จะมี สี่ซี่นะคะ แล้วก็จะมีสองซี่ด้วยกันนะคะนี่ นะคะ โอเคนะคะ เราก็จะไปตอก โดยที่เวลาตอกเช่นเดียวกันนะคะ ใช้ตัวนี้วางนะคะ เสร็จแล้วเรายังไม่ตอกนะ เราจะตอกนะคะ มาหนึ่งซี่ลักษณะนี้นะคะ ตอก นะคะ ทะลุ แล้วก็ใช้วิธีการเย็บด้นถอยหลังนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็ตอกตัวนี้สองข้างนะคะ แล้วก็ไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากที่เราตอกเย็บตอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็จะใช้ครูจะเลือกใช้ด้ายไนลอนนะคะ ในการเย็บชิ้นงานนะคะ ส่วนด้ายที่เราใช้เนี่ยแล้วแต่นักศึกษานะคะว่าจะเลือกใช้ด้ายประเภทไหนเย็บนะคะ อาจจะเป็นด้ายเทียนนะคะ ด้ายรูดเทียนหรือด้ายไนลอนได้เลยนะคะ ส่วนด้ายไนลอนเนี่ยเวลาเราใช้ไปเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะใช้พวกนี้นะคะ เราจะต้องใช้ไฟแช็กเก็บก่อนนะคะ กันด้ายแตกนะคะ ตัวนี้ เก็บนิดนึงนะคะ รูดนะคะ เก็บปลายตัวนี้นิดนึงนะคะ กันด้ายแตกตัวนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ อันนี้ครูจะใช้วิธีการเย็บแบบด้นถอยหลังนะคะ สมมติว่าครูจะเย็บจากตัวนี้นะคะ ครูก็จะเริ่มจากซี่ที่สองนะคะอันนี้ นะคะ ก็เหลือทาหางนะคะ ซิปหางด้ายเว้นนิดนึงนะคะ จับไว้นะคะ แล้วถอยมาเย็บซี่ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ไปซี่ถัดไปนะคะ แล้วก็ถอยมาเย็บซ้ำอันเดิมนะคะ เย็บกันไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ โอเคนะคะ อันนี้ก็เย็บไปจนถึง ขอบด้านโน้นนะคะ สังเกตเดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะ ด้านหลังเวลาเราเย็บด้นถอยหลังปุ๊บเนี่ย เข็มจะต้องโผล่ไปทางเดียวนะคะ ฝีเย็บหน้าถึงจะสวยนะคะ คือถ้าฝีเย็บเนี่ยโผล่ซ้ายมั่งขวามั่งเนี่ย ฝีเย็บด้านหลังนะคะ จะไม่สวยนะคะ คือ การเย็บเนี่ยสวยทั้งสองด้านนะคะ เพราะเป็นงานมือถือว่าบางอย่างเนี่ยเราโชว์ชิ้นงานนะคะ อันนี้จะเป็นฝีเย็บโชว์ด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ฝีเย็บก็จะโชว์ลักษณะนี้นะคะ เรียงสวยงามนะคะอันนี้อ่าค่ะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราทำชิ้นงานตัวนี้นะคะ เราก็จะไปเย็บนะคะ ตอนนี้ เราก็จะเย็บถึง ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วค่อยมาเย็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ให้สายเย็บจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็เริ่มเย็บจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็เก็บได้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะไปสู่ขั้นตอนการประกอบซิปบนตัวกระเป๋านะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เย็บนะคะ จนถึง นะคะ เกือบเสร็จแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ ก็เราจะไปเก็บด้ายนะคะ เก็บด้ายอยู่ข้างหลังนะคะ โอเคนะคะอันนี้หลังจากที่ เราเย็บเสร็จแล้วนะคะเราก็เก็บได้นะคะตัดได้ไปนิดนึงนะคะประมาณสักครึ่งเซนค่ะนะคะเราใช้ใบแชะเก็บนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ อ่าโอเคนะคะหลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะอันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะที่หลังจากที่เราเย็บนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ก็ นะคะ พอเย็บตัวนี้เสร็จนะคะขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็คือขั้นตอนการ ประกอบซิปนะคะบนตัวกระเป๋าชิ้นหน้านะคะก็คือตัวนี้โดยที่เราจะประกอบถุงผ้าซับนะคะก็อันนี้เดี๋ยวเราเจอกันชั่วโมงหน้านะคะว่าหลังจากที่ เราตกแต่งชิ้นงานบนตัวกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะหรือนักศึกษาท่านไหนที่สามารถตกแต่งเพิ่มเติมพวกนี้ได้เลยนะคะก็ ตกแต่งบนชิ้นงานพวกนี้นะคะ โอเคนะคะให้ ให้ถึงขั้นตอนตัวนี้ก่อนนะคะแล้วก็ชั่วโมงหน้าเจอกันนะคะการประกอบนะคะถุง นะคะถุง ถุงซิปนะคะแบบติดในตัวนะคะอ่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ